กราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับดูคลิปวิดีโอนี้ให้ดีๆนะครับผมเหรียญห้าบาทนะครับที่ด้านหลังมีเรือหงส์แบบนี้นะครับมีราคาสูงถึง ห้าแสน ถึงหนึ่งล้านกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันได้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้าเหรียญนี้นะครับเราก็จะเห็นเป็นนะครับพระบรมรูปของในหลวงในรัชกาลที่เก้านะครับในบล็อกของพระเศียรเล็กนั่นเอง แล้วก็จะมีข้อความนะครับในฝั่งของ ด้านซ้ายมือนะครับว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็ขวามือนะครับว่ารัชกาลที่เก้าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญในบล็อกพระเศียรเล็กเหมือนกับเหรียญห้าบาททั่วๆไปของเรานั่นเองแต่เหรียญนี้นะครับจะมีความพิเศษกว่าเหรียญห้าบาททั่วๆไปก็คือ ปกติแล้วนะครับเหรียญห้าบาททั่วๆไปนะครับจะมีลักษณะที่ เป็นรูปเหลี่ยมนะครับที่บริเวณขอบขอบเหรียญนะเป็นเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมแต่เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญกลมนะครับแล้วก็ บอกได้เลยนะครับว่าเหรียญนี้นะครับณตอนนี้นะครับ มูลค่าราคาทางตลาดเนี่ยเรียกว่า สูงพอสมควรนะครับมีร้านดังๆหลายๆร้านนะครับร้านที่มีชื่อเสียงหลายๆร้านนะครับประกาศรับซื้อกันอยู่ นะครับถ้าใครมีนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อของเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับไว้ให้เราได้เลยนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทนะครับกลมแล้วด้านหลังมีครุฑ อ่ามีเรือหงส์นะไม่ใช่ครุฑนะครับผมมีเรือหงส์อยู่ที่บริเวณด้านหลังเหรียญนะครับ รายละเอียดในส่วนของด้านหลังเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะพอทราบกันแล้วนะครับว่าเหรียญนี้ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับนี่ก็จะเป็นพระราชวังนะครับ จะมีข้อความนะครับว่าตรงนี้นะว่าห้าบาทนะครับแล้วก็ประเทศไทยปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับปีสามสิบนะครับสำหรับเหรียญเรือหงส์ห้าบาทนะครับ ถือว่าเป็นเป็นเหรียญที่ถูกผลิตเยอะพอสมควรนะครับซึ่งเหรียญนี้นะจะถูกผลิตด้วยกันถึงสามปีนะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าพศสองพันห้าร้อยสามสิบแล้วก็สามสิบเอ็ดนะครับ สำหรับปีสามสิบกับปีสามสิบเอ็ดนะครับเนื่องจากจำนวนการผลิตนะครับเข้าขั้นหลักร้อยล้านเหรียญเข้าไปแล้วนะครับดังนั้นนะครับราคาสภาพณตอนนี้นะครับสภาพแบบนี้นะครับ เล่นกันอยู่ที่ประมาณแปดบาทแค่นั้นเองนะครับผม ซึ่งถ้าใครจะขายในราคานี้ก็โอเคนะครับไม่ไม่ขัดข้องนะครับเพราะว่า เล่นกันอยู่ที่ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับราคาเกินหน้าเหรียญไปไม่เท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้านะครับ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้ามูลค่าทางการตลาดเนี่ย สามแสน ห้าแสน ถึงหนึ่งล้านก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนั่นเองแต่ถ้าสภาพ แบบในคลิปนะครับสวยๆแบบนี้ก็ อาจจะได้อยู่ที่ประมาณ สามแสนนะครับผม เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับแล้วก็ ทางตลาดนักสะสมนะครับ ต้องการเหรียญนี้เป็นจำนวนมากนั่นเอง ซึ่งในประเทศไทยนะตอนนี้นะครับ มีข้อมูลการค้นพบเหรียญนี้นะครับอยู่แค่ประมาณ สองถึงสาม เหรียญเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ใครที่มีเหรียญเรือหงส์แบบนี้นะครับ ติดตามคลิปวิดีโอนี้กันไว้ด้วยนะครับผมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยว่ามีเหรียญนี้กันได้นะครับผม ซึ่งถ้าใครมีนะเราก็ยินดีรับซื้อให้ตามที่เราประกาศรับซื้อไป เดี๋ยวนี้นะครับเราต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ